เริ่มจากเข็มแรกเลย
ค่ะ
รู้สึกว่าเดินได้คล่องขึ้นใช่ครับแล้วก็ไม่ปวด
เดินคล่องขึ้น อาการปวดเบาขึ้น
ใช่ครับ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อนามสกุลอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ชื่อสุรชัยสิงหลักษ์อายุ59ปี
ก่อนที่คุณพี่จะมารักษาที่คลินิก เราเนี่ยคุณพี่มีอาการเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ
อาการปวดเข่าจ้ะ
อ๋อ เริ่มจากอาการที่มันหัวเข่าบวม
ค่ะอ๋อบวม
แล้วก็ปวด จะเดินเหินลำบากหน่อยนึงครับคล้ายๆว่ามันตึงด้านในด้านล่าง
อ๋อ อ่า ค่ะ เป็นมานานหรือยังจ๊ะก่อนที่จะมา
เป็นมาตั้งประมาณสักปี50กว่า
หมอน่ะตรวจประเมินแนะนำเรายังไงบ้างคะว่าเราเป็นเข่าเสื่อมระยะไหนยังไงคะคุณพี่
หลังจากการตรวจ
ค่ะ
หมอเขาก็แจ้งว่าอยู่ที่ประมาณ2กว่า
ระยะ2กว่าแล้วเนาะเพราะเป็นมานานก่อนอยู่แล้ว
ระยะ2 กว่า น่าจะดีกว่าไปผ่าเข่า
อ๋อ
<laughs> รักษาที่นี่ดีกว่าครับ
ค่ะ ปวดเข่ามารักษาเข่า
ที่รักเข่าคลินิกครับ
<laughs>
<laughs>
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ